สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกันอีกครับในคลิปมูลมังดังเดิม พ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญครับผม มาแต่พูนกาฬสินธุ์ค่ำดินดำน้ำซุ่ม ป่ากุมบ่อนคือแข่แจงหางป่านางบ่อนคือขางป่าล้านจักกะจันห้องคือป่าลวงบน แตกจนถึงปีโพ่แห้วมีทุกอันทุกแนวแอนระบำลำฟ่อน เมืองกาฬสินธุ์บ้านข่อยห่วยบ่อึดบ่อยากรู้แต่เกีย ป่าปากตัวทอหัวเหือป่าเสือตัวทอหัวสั่ง ป่าชีก้างกับตัวสันคาว่าปุระเบอ เมื่อนี้ผมสิเว้าเรื่องคันคากสอนแถนต่อจากคลิปที่แล้วนะ เพราะว่าคันคากนี่แหละครับเพิ่นเป็นไผมาจากไส สำนวนที่เว้าอยู่นี่คันคากสอนแถนก็อยู่ในมูลมังดังเดิมพ่อใหญ่น้ำแล้วนะแต่ว่าเป็นสำนวนที่ผม ว่าง่ายๆว่าเขียนเองรวบรวมเองชำระเองนะ สำนวนเจ้าของเองมันก็อาจจะบ่ม่วนปานใดดอกแต่ว่าก็เว้าให้พี่น้องฟังว่ามันมีเนื้อหาสาระดี เพราะว่า คันคากเท้าเนี่ยครับเสือศาสตร์โพธิญาณก็จะมาเบา ลงสงสารครับเพื่อบำเพ็ญสร้างกัวเจียงย่านครับมันมาตามต่อเพิ่นว่าพอจังสั่นก็เลยเราแปลงกายแล้วบาดนี้คนทั้งหลายบ่มีไผหูเด้ คือว่าเท้าคันคากธรรมดาสั่นแล้วบาดนี้ ดุนนั่นมาตีจังหวนเห็นหู เห็นถึงฝ่าย่อนางเทียมพางแล้วตอนนั้นก็ได้ นางอุดรกุลุทวีพุนย่อให้ทรงมา คันคากเจ้าก็เคียงคูนางอุดรนะครับคล้องนครพออินแปลงให้ หลายปีใดสูงใหญ่ผัวเมียครับผม เศร้าเมืองคนกับเพิงผ้าบาเท้าเด้ ดนนั่นล่ำครับหลายปีบ่มีเหตุเพศบ่ต้องไพ่ให้ก็บ่มี คนก็มาไหว้บูชาพระทานได้บาทเนี่ยประท่านให้มีได้ทุกคน ไทยเมืองไต่ไปมาสนุกมวลล้วนทั่วนาแล้วสุขแท้บ่จน คนเราดีบ่มีคนหายได้ในยุคเล่าก็ได้นะครับพากันไหว้ค้านขากบูชาแท้แล้วบาด ขอกล่าวบั้นบทบาทเมืองแม่นบาด พญาแถนอยู่เทิงเมืองฟ้าผลในบาดโกท่าหายแล้วเครื่องใจเป็นเรื่อง ว่าคันขากข้องเมืองบุญหลายแท้คนย่องทั่วแดน ก็เลยเครียดแค้นบาดนี้เห็นคันขากบุญหลายแท้แล้ว เศร้าสมผู้ซาลือเป็นหาย คนทั้งข่ายว่าสัตว์สมผู้โลกลุมครับ ซุ่มซายย่องโป๊กป้องซอยมั่นว่าสันแทนว่า แต่ก่อนนั้นเศร้าโลกเมืองคนน่ะ บูซาเฮาแต่เดิมดาเข้าแทนว่า เขาก้มกราบย่อมือนบนอบ หอบทั่วแฟนย่อมขึ้นต่อเฮา บัดนี้แล้วเขาขับลืมแล้วว่าซั่น คนเฮาคนเก่า ไปกราบเจ้าขั้นขากทั่วแดน แถนก็เลยแค้นแนวบ้านเนี่ยเกี่ยวโกดโกท่านะครับแกงโลกามุนไหวใต้หล่น บ่เฮ็ดให้ฝนตกคือเก่าซั่นแล้วบาดเนี่ย บอกนาคเจ้าเศร้าเล่นแม่นาทีเด้ออย่าไปเล่นว่าซั่นโบกกรณีนั่นครับบันดาลให้มันแห้งเป้าเข้าไป กาและเขาก็ตายแรงมุนมี ด้วยเหตุนี้ครับพ้นละโลกก็กะล่าหนแต่แล้วบาดดีครับ ทางเมืองคนโอละวนก็ว้ายวุ่นพี่น้องเอ้ย ขั้นคากหู้ว่าต้นเหตุเนี่ยความจริง สิ่งที่เป็นเนี่ยเพราะว่าแถนทำเหตุ คิดสมเพชย้อนเหตุอคติ เพิ่นก็เลยดำริบาดเนี่ยแต่งพ้นขนขึ้นได้บาดเนี่ย เมื่อเมืองฝ่าหาแถนแน่นเบิง สอนให้หู้เฮานั่นแม่นไผ เพิ่นก็จัดทับได้ครับพร้อมไพพ้นเมือง สัตว์เสือสิงห์ยักษ์สากาหุ่งแล้ว สั่งปวกให้เขาได้ก่อดินโดนนั่นลำครับเป็นปีจังหอดเด้อ ออดอ่อยเว้าครับแถนเจ้าก็บ่ยอมเว้าจังได๋ก็บ่เอาเฮ็ดฝนท้อเฮ็ดฝนท้อก็บ่ยอม มีแต่ภาษาคน พร้อมอวดอ้างครับฤทธิ์เดชเหนือคนเพิ่นว่า ไทยเมืองบนบ่กลัวเจียงย่านเด้ทั้งสองกำบาดนี้ครับเว้าบ่ตกลงกันนำพ้นสู่ต่อแต่ละบาทนี่ระหว่างคันคากกับแถน ขนเอาเท่าครับแถนหลวงแถนเถิก แถนอยู่ฟ้าครับมาขาซอยกันบาดนี้ คันคากนั่นครับฤทธิ์เดชเหลือหลายเด้ ขาแถนตายเนตรน้องถึงฟ้าครับ แถนเห็นย่านแล้วล้นล้านเข้าป่าบาดนี้ซาโทบาน เมืองฟ้าโลกบนว่าเอ๊คนผู้เนี่ย มีเดชฤทธา มันจังมาหอดเมืองบนผีเต็มที่แล้วว่าฉันมีตาเสียเป่า ซุ่มแถนเฒ่าจำได้อ่อนย่อมบัดเนี่ย ขอให้ท่านโปรดไว้ชีวิตเด้อย้อนคิดผิดว่าตัวดีแท้ ลืมแล่พื้นเมืองคนโลกลม ซุ่มผู้ขาขอไหวอ้อมย่อมแท้แล้วครับแทนว่า นับแต่ใดครับมีชัยศึกใหญ่บาทนี่นะครับ ขั้นขากให้คำเว้าเราแถน ไทยเมืองแม่นสู่คนฟังเบาเด้อ ทางแถนเถ่าแถนล่อแถนรอนั่นล่ะ เรื่องถือตื้อเบิดสั่นทูแถนนะเขามา คนเฮานี่เด้อบุญมีแตกต่างเด้ บารมีก่อสร้างปางนั่นก็ต่างกันเด้แถนโตกระดัดเพิ่นแห่งกระดอว่าท่านว่าโตเจ้าก่อเพิ่นแห่งขึ้นนั่งต่อเด้อ ว่าแต่โตเป็นคนมีเดช เขาแห่งกาเด้บารมีนั่นแห่งหลายเด้ สมภารนี่บุญมีจังหุงเด้แทนอยู่ฟ้าโดยดำดังกันแท้ๆเด้เพิ่นว่า ในโลกล้วนครับเฮืองหุงย้อนบุญ หวังสาดรุ่นให้ทำบุญสร้างสันตัว ค่อยลิงลำเพิ่งภูมิคุณ หนุนบิดามารดาสู้เลี้ยงสันตัวไผลืมเจ้าคุณ บุญคุณพ่อแม่เด้บาปแลนต้องผ้าให้จุ่มจมเด้อแถนเอ้ยว่าซั่น อีกหนึ่งนั่นอาจารย์สอนสั่งนั่นย่อตั้งไว้เหนือหัวทุ่นเกียรติสันตัวแนวจริงแล้วลบหลู่บ่ควรเด้คนเฮานี่ครับมีดีแตกต่างเด้อทำเก่าเว้าแถนเจ้าจื้อจำ เห็นคันขากอย่าคมหยิกข้อแม่อย่าว่าเสียงบ่หวนเห็นหูแม่ ตัวเฮานี่สมคือคันขากก็จริงอยู่เด้เป็นผู้น้อยห้างให้กับนายแหนงก็ย้อนว่าย่านนี่ครับโรคภัยบังเกิดนี่แล้ว เฮาบุญหน่อยอย่ากล้าใส่เขาเถอะเนาะอย่านึกงากแงนโอ้อวดโอหังแม่ ย่านเขาสั่งขอบเฮากันยังหน่อย พ่อโตแล้วจังเป็นนักปราชญ์ตัวฉลาดหูสอนให้หมู่คนเป็นตัวมันจังแมน แทนอยู่ฝ่ารักษาคนลุม ใจโลภเลี้ยวแนวนี่บ่ควรเด้ท่านเอ้ย คันเป็นนายแล้วก็ลิงดูพวกไฟสันตัวเป็นใหญ่แล้วหัวหน้าหักฝูงสันตัวจังแมน บุญมีได้เป็นนายใส่เพิ่นสันตัว บุญบ่ให้เพิ่นก็ใส่แต่เฮาเด้ว่าซั่น เดี๋ยวนี้หือจักบ่แถนพ่วมมนดงหลวงเหวตาด ประมาทพร้อมให้ลามือ เป็นใหญ่แล้วก็อย่าลืมหมู่หมูหมาแม่ หาคนรักเฮาหอนมันยังย่านอยู่เด้ฟ้านกวงเต้นในดงก็ได้ไล ได้หมู่เนื้อยังโอ้อาวคุณเด้ เฮ็ดหยังให้หวนตองท่วนที ดีจังสั่งแนวห่างก็อย่าทำแม่ อย่าได้ตึงตังเต้นเห็นตอแล้วเต้นใส่แม่แถน คอยขุดคอยไงสิเห็นหม่องบอนแป่นได้ คอยอดคอยแง่นคอยแล่นคอยไปอย่าถอยหลังกลับเตาขึ้นค่าขานไหม คอยตักคอยตอนเห็นตอนแต่งป่าตัววิทย์แล้วสาอย่าเศร้าว่างไหวไหม อันแนวยำเนี่ยครับเห็นทำจินเฝ้าฟังเพิ่นว่า นั่งเข้าเมามั่วเว้ามันบ่ดีเด้คอยคิดคอยแก้คอยแก้คอยดึงคอยขุดคอยขนคอยค้นคอยคำสุดตัว คอยทำการสร้างว่างใจคอยแลนคอยโอดคอยเงียนมันสิได้ตอนค่ำอยู่ได้ แน่นถอยเจ้านี่ติเป็นเอกสูงสักแล้ว อย่าโว้โว้เสียงแม่ใส่คนทางไต เป็นนายนี่ต้องดีน้ำไผ่ตัว ไผ่บ่พร้อมเมืองบ้านวุ่นวายได้แทน คือดังยุ่งยั่งต้นเลยแล้วล่มตีหักทองนี่บาดหญ้าป้องล่มตองบ่เพ่เห็นบ่ขันมีสุกแล้วนะครับคนจนบ่เบิ่งสันบ่กินลาบก้อยปูน้อยบ่แย่งสันจ้า อันแนวนี้เด้อแถนเอ้ยควรจือเด้อสุขเมืองบุญนี่ครับบ่ดังฝนเดือนเก้าเด้ สุขบ่เรื่อยครับดีไปตลอดเด้ บ่คือแม่น้ำไหลหล่นยังปีดอก ในโลกกว้างนี่ไผอยู่คนเดียวแทนหลายคนเที่ยวจังค่อยเป็นเมืองบ้านเด้เฮามีผ้านะครับหาแพร่ผาดบานี่นุ่งแต่ผ้าไปได้จังไหน ฟังบ่ ใส่ไว้ได้ตั้งแต่เขียดกบเด้ ยาสุหวังนกเขาไปไม่บ่ได้กินดอกบวยขาดด้ามก็เป็นบ่วงตักแกงตนตัวบุงขาดสายซ้ำกระท่อห่างนั่นนะผมขาดหวีเด้ก็คือห้างเป็ดปองนี่แหล้ว คือปากนั่นแหล้วขาดเขียวปองข้างสิบ่ำหอดดังพุ่นใด อ้าวเฮาสอนให้แถนเอ้ยจำแน่บาดนี้ เฮ็ดได้แท้ดีล่ำลื่นหลาย แนวตัวนี้ครับเป็นใหญ่เพิ่นลืมข้อง บ่เหลียวมองโลกคนภายใต้ ซ้ำนี่น้ำซ้ำให้ครับฝนขาดหนีหาย งัวควายตายเกลื่อนน่องพ่ายผุน7 ปีแล้วฝนขาดเศร้าตกเห็นบ่เฮาข้างคกยกคนมาพี่ คูดนาคพร้อมยักษ์เวสสุวรรณนั่น พวกปวกนั่นซอยกันก่อดินพูนขึ้น3 ปีแท้ถึงหมู่ซุ่มแถนนี่จึงได้สอนหมู่แถนแท่นเจ้านี่ล่ะ ทั้งแถนเถ่าแถนล่อแถนรอ อย่าสุลืมหีดเข้าข้องเถ่าเกาหลังแม้ ข้าวก้อนจีนั่นเถ่ายาเล่าสอนจำได้บ่ หวังอยากได้เป็นใหญ่ข้องเมืองละวะ เป็นคู่คนมันเพี้ยนควมหูเด้อ คืออยากสร้างหน้าสวนปลูกวานย่าฉี่ข้านการสร้างเฮ็ดกิน อีกหนึ่งนั่นน่ะอย่าโลภอย่าเลี้ยวอย่าเป็นเกี้ยวมีหลายคมเด้อ ให้มีคมเดียวแต่สันกับดาม อย่าอยากได้ของเพิ่นมามือเพิ่นว่าเสียของตู่เมื่อรุ่นดูหายเด้อย่าได้ดื้อมือไว้ลักลอบได้เห็นแก่ได้มันสิใหม่เมื่อรุ่นเด้ คันทุนน้อยต้องค่อยหาตืมเด้มือสืบมือหาไว้ใส่ถุง ทำเพียรสร้างคือแตนผึ่งต่อเพียรก่อไว้คือผึ่งต่อดัง ให้ต่อตั้งหวังต่อบารมีไหม อย่าได้เก็บใส่ถุงเรื่องไว้เพิ่นว่า ทำบุญสร้างท่านไปแจกแบ่งพ่อได้ใส่เมื่อหน้าหาตายถึงตัวแถนซุ่มนั่นมันบ่เบิ่งข้องขุนนั่นนะเข้ามา บุญบ่ทำกายเกินเมื่อฟ้าตัวนั้นหมู่เจ้าน่ะว่าซั่น หลิงเบิ่งแล้วว่าไพ่รุ่นยากยิ่งเด้ มีหมื่นล้านการนาก็บ่เจริญดอกเด้อคติจังซั่นว่าซั่นยาว่าไว้ เพิ่นว่าบุญบาปนี่มันเป็นคู่คือเงานั่นเด้ มันได้ติดตามเฮาสู่ยามบ่มีเว้น ผ้ามันเล่นผ้ามันเต้นแลนมันก็แอแอนฟ้อนเงานั่นก็แอนน้ำเด้ไผทำกรรมบาปเว้นก็น้ำง้างตัว ทำกรรมสร้างเว้นน้ำก็อยู่จองอยู่ปราสาทหมื่นห้องตายแท้กะดังกัน แถนถึงฟ้าต้องแต่งทำบุญไหม จ่ายทุนท่านวานกุศล ปุ่นไปเพิ่มเป็นตัว เติมไปนะแถนพญาทุกกุม สาวนุ่มพร้อมหันหน้าอวยมา แถนนั่งนานั่นยับมาอีกจังน้อยแน่น่ะ แถนเด็กหน่อยเขาจะได้นั่งฟังนะบาดเนี่ย เจ้ายังหน่อยต้องมันศึกษาเด้อล่ะเอ้ยหาวีซ่าต่อไปพ่ายหน้าพ่ายกันเขาหัดเรียนเขียนอ่านเถินตัวพ่ายขี่ข้านไปนาบอดี มีความหูครับเฮียนเห็นมามาก บ่นะครับเพราะว่าทุกบ่ไก่เด้ไปนากะหุงเฮืองเพิ่นว่า แถมเติมซ้ำก็เป็นใหญ่คือนึก ขันคนปึกเด้ เฮ็ดหยังมันกะแช่นเด้ ฝูงหมู่แถนเนี่ยจื้อจำเอาไว้ไผจื้อได้ไปนากะ ยอมยื่นเด้ครับผมเอ้ยจำไว้เด้อว่าซั่นเนี่ย รัวแล้วฟื้นเนี่ยจะในห้องนั่งเด้อเพิ่นนั่งต่ำโตซ้ำจะนั่งสูงนั่นละ เสือลุงตาให้เก่งเพิ่นแล้วแถนฟังแล้วจำไว้ใส่ใจ ไม้ลำเดียวนี่ล้อมหัวบ่ไฟเด้ไผบ่พร้อมสร้างบ้านบ่เจริญเด้ ข้าวก่อนกี้เนี่ยครับแถนโผดผุงคนเห็นบ่ไทยเมืองบุญซอยป่านี่เกลือเหนือหรือใต้ไทยคนโลกลุ่ม หุ่มกราบไหว้แถนเจ้าทั่วแดนแต่กี้ คนเดือดร้อนยังซอยบรรเทาเด้ ป่านี่เขามันแล่ลงเยี่ยมเด้เจ็บป่วยไข้ก็ให้ยาให้คาถาเป่าเด้แต่กี้ก็ได้ ให้ต้นเขาเขาได้ปลูกกิน ฝนเทิงฟ้ายังสั่งเขาทำตกประจำแจเดิมดาเข้าแทน มาบัดนี้แล้วเอาวิซ่าหุ่มห่อเนาะเชียดคอรอว่าขั้นข้าเก่งเกิน ลืมไล่ถิ่มข้องหลังหีดเก่า ลาหีดเข้าของเถาเก่าเดิม เหตุตั้งแต่เข้าปองการเข้าหลังเด้ มีมานานสืบบุญข้องไหวตัวมีดินฝ่าว่าโยบังเกิด ไฟอีกพร้อมมีไหวแผ่นดิน มูลหีดเข้าเขาแต่งแปลงมาในโลกาครบแนวมีแล้วเด้เดือนดาวแก่งตะวันแสงซองเพิ่นสร้างไว้มีแล้วบัวเอียงโลกไทยในเฮียงหุงฝูงสัตว์ ถึงเวลาก็แต่งตามย่ำไว้ ถึงขอบฟ้าปีใหม่เดือนหกฝนตกลงตัวสู่ปีจริงแท้ หอดเดือนหาเมษาปีใหม่ฝนห่ำหญ้าครับเขียวดัวปงใบ เดือนหกขึ้นฝนลิ้นห่ำแพนแต่เขีย ฟ้าไม้ตั้งเจ็ดเข่ากายถึง เดือนแปดแล้วฝนลังลงมาแต่กี่ซุ่มเศร้าหน้ากะซื่นใจไถกา ดำหน้าเขาเอาข้วยกะท้ายวัน ถึงเดือนเก้าเขาแต่งแปลงปัก เดือน10พักเฮ็ดหน้าก็เลยแล้ว11 12นั่นครับพากันเจ็บเกี่ยวบ่านี่ อ้ายงี้แล้วจีห่วงเข่าทอแขน เจ็บเกี่ยวแล้วบ่านี่ขนแก่เมืองเฮือนเศร้าเมืองคนก็ดีใจหันหาว เขาเหนียวเจ้าเศร้าหน้าก็เขาแต่งกินแล้วก็ใส่ขายพร้อมแลกกัน พอสนั่นเด้อพวก หมูซุ่มแถนเนี่ย แต่งตามข้องหีดมีมาไว้ บ่เฮ็ดให้คือความเฮาว่านี่แถนอยู่ฟ้าตายแท้แน่นอนเด้ว่าซั่นเนี่ย คันคากสอน ก็สำนวนผมมันเป็นหุ่นหวนจักหน่อยหนึ่งนะ เอาสาฟังแต่ว่าเอาเนื้อหาสาระคือว่าง่ายๆว่าผมหยิบ ของเก่าไว้เรียกว่าบ่ปล่อย แต่ว่าสำนวนนี่เอาแบบใหม่ มาเขียน มาสำละใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่าคันคากสอนแถน อยู่ในคลิปสุดนี่สิเว้าไปจนสิเบิดพุ่นล่ะครับมันสิสอนพ่อสอนแม่สอนพ่อสอนแม่สอนลูกสอนเต้าทางเบิด แฟนๆมีหยังแนะนำก็0895708640เบอร์พ่อใหญ่สีน้ำเด้อ 8640ทุกอย่างทุกแนวที่ว่านี่มันอยู่ในหนังสือมูลมังดั้งเดิมทั้งหมดนั่นแหละครับผม มูลมังดั้งเดิมพ่อใหญ่สีน้ำแต่ว่าผมอยากให้ อันโทรคุยกับผมโดยตรงเด้ เพราะว่าที่ได้ไปส่วนมากครับเดี๋ยวนี้จักมันไผเป็นไผแน่ล่ะผมระเบิ่งเอา หลังเที่ยวฮอดประกาศขายฮอดทั้งอันนี้ยังทั้งยูทูบห่วยๆบ่แม่นเด้ บ่แม่นอันนั้นต้องนายสีน้ำโดยตรงเด้ถ้าได้ไปที่ส่งขึ้นมาเนี่ยผมก็บอกแล้วว่ามันบ่แม่นนั่นมันเป็นดำๆเดี๋ยวเขาถ่ายเอกสารผมบ่มีว่างดอกครับทั่วๆไปนะครับมีน้ำพญายน้ำนี่ล่ะเนี่ยอยากได้ก็เอาไปอ่านเอาไปศึกษา089 570 8640 089 570 8640เบอร์โทรศัพท์พ่อใหญ่สีน้ำคุย เรื่องการเสียเคราะห์เรื่องครับทำนายฝันเรื่องครับเลิกย่ามขึ้นเฮือนขึ้นซ่านขึ้นบ้านขึ้นซองเบิงเลิกเบิงย่าม โค้งสร้างจอกสร้างแก้ว พิธีขึ้นเฮือนขึ้นซ่าน คำฝากแม่บันไดมุ่นี่แหละครับผม ขึ้นเฮือนแบบพราหมณ์แบบพุทธสะเดาะเคราะห์ แต่งแก้จังซี่ เฮ็ดเองเฮ็ดให้คนอื่น เขียนไว้เบิดแหละครับเนี่ยหั่นแต่ว่าช่วงนี้คลิป ช่วงนี้ผมเว้าเรื่องคันคากสอนแถนก่อน เพราะว่านะครับตอนนี้แถนขึ้นไปถึงฟ้าล่ะ คันคากขึ้นไปถึงแถนล่ะ ก็เลยไปบอกว่าต้องแต่งตามข้องหีบมีมาไว้เด้อแถน คันบ่เฮ็ดให้คือเฮาว่านี่ติ แถนอยู่ฟ้านี่ตายถิ่มแน่นอนบัดนี้ โอ้ยแถนฟังแล้วก็พร้อมกราบย่อมือแล้วบัด ถือคำพระทุกอันเบิดสิ้น ฝูงข้าพร้อมทำตามพระบาท บ่ละเว้นยอมแพ้พระองค์ว่าท่าน แถนอยากฮู้เรื่องแต่งฝนตกนั่น เฮ็ดจังไดจังสิพอใจเจ้าน้อว่าท่านเอาหยังเป็นสัญญาณบ่งบอกน้อครับผม โลกอยากได้ฝนฟ้าท่านเอ้ยเฮ็ดได้จังสิฮู้จักว่าท่านอยากได้ฝน คันคากท้าวก็บ่นบอกชาวเถียน ฟังบั้งไฟไหมหมู่คนเมืองใต้เด้อว่าท่านนี่ล่ะเฮาได้จุดบั้งไฟอ่ะ ฟังบั้งไฟหมู่คนเมืองใต้ เขาจูดให้มาทางอากาศถ้าธาตุฟ้าขอให้แต่งฝน แถนก็ถามซ้ำว่าในคำไม่สงสัยว่าเอ๊ะฝนตกไปจังไดจังสิฮู้ คันคากต้านฟังไว้จือเอา กบเขียดห้องนั่นล่ะ ฝนตกนะ ฝนตกลงเขียดจะหน้ามันห้อง หนองบึงน้ำหน้าท่ามก็เต็มทุ่ง คันฝนแรงกบหน่อยก็เราตายว่าท่าน แถนฟังแล้วครับคันบ่ให้พ่อก็ตกอีก ห่างบ่ได้เลยตกให้พ่อประมาณ มานี่เทมถามซ้ำว่าครับคำใหม่มาแจง ฝนห้วยห้ำครับมากหลายหรือหน่อยประมาณใดจักเดือนจังแม้นว่าซั่น เดือนใดเจ้าเศร้าให้เฮ็ดฝนว่าซั่น มาได้พากะก้าวต้านจาต่อขานไขเหลียวลงไปเบิ่งหน้าคนบาง ว่าห่วงเขาเขามีหรอไป ห่วงเขาใหญ่สามว่าข่อยเด้อเจ้าจังเศร้าว่าซั่น อีกหนึ่งนั่นฟังเสียงสนุ ดื้อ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 ขึ้นมานั่นโบสถ์ชาวหน้าเป่ากันนั่นละพ่อแล้วพ่อแล้วเขาจะเตือนให้ เขานั่นเล่นครับธนูแลนบาว เป่าโหวตพร้อมย่ามนั่นนะครับแม่นพ่อว่าซั่นคันขากว่า เศร้าพักไว้ตกไปเขาด่าเด้ แทนอยู่ฟ้าฟังไว้หินตองเด้อแทนสี่ให้ฝนใหญ่ตามการบาดเนี่ยฟังเด้อสบอกให้ว่าฝนปีใดดีปีใดบ่ดีฝนใดปีใดท่วมปีใดบ่ท่วมให้ฟังไว้แทนว่า แทนสี่ให้ฝนใหญ่ตามการแต่โบราณบอกมามีไว้ คันปีฟ้ากล้องไขแห่งบุรพา คันฝนมาทางทิศบุรพานะครับเป็นประตูค่ำในห้าฝนลิ้นหล่นเด้อคนนั้นสุกด้วยลายแนวแทนแต่งฝูงเขาก้าหน้าทางหุงเฮืองปีใดฟ้าเปิดปองอาคาเน่ประตูเล็กได้ห้าฝนก็มีหน่อย คนก็ลงท้องอาหารทุกสิ่งฝูงเขาก้าตายแรงงองฝน ปีใดกล่องไขแห่งทักษิณ ประตูท่องหาฝนนะครับ ถวยเถ่า อุทกังน้ำน่องไหลล้นทาเด้ ท่วมเขากาเสียสัมส่วนดีเด้ ปูปลาล้นนะครับเพิ่นว่าน่องไหลกะทุกแห่ง ให้แต่เขาพ่อได้ส่วนสาม คันฟ้าลั่นก้องประตูกัวแถมซื่น หรดีเสือนั่นนะครับประตูเสือ โอ้ยหาฝนงามแท้เด้นั่น อุดมด้วยครับพูนผลเข้ามา ทุกเครื่องต้นตาลสมมากผู้ ปูปลาล้นน่องไหลทุกแห่ง ถือกรอบต้นตันไว้หมู่ช่วง ใส่ไว้ป่าลองร้อยเต็มคนทั้งหลายกับอิ่มหนำเต็มเอียง โภชนาเขาในหน้ากะโลนทงกอใหญ่อ้วนใบอ้วนซอห่วง คันฟ้าลั่นก้องครับทางแห่งประชิมประตูหินเด่น หาฝนมีหน่อยแรงวันเถอะ คนโอดเข่าบายเสียมเนี่ยครับค้อนตาเด้อ หาอีหมูทั้งซ้ำหมูก่อย สอยไว้หนาไส้ยิ่งกะอดอยาก ฝูงเข่ากล้าตายแรงงองฝน ฟ้าด้านกล้องเริ่มจากผ้ายับบาดเดประตูดินเนี่ยครับหาฝนลิ่นหล่น คนสุกด้วยของกินบ่ขาดเด้อ ฝูงกระหมากไม้ทั้งสมมากหลายปีฟ้ากล้องฝนแห่งอุดรประตูเงินได้หาฝนลิ่นหล่นเด้ คนสุกด้วยหลายแนวกระตุกแต่งแทนอยู่ฟ้าประสงค์ให้แต่งลงทานเอ้ย ฟ้าแล่นห้องประตูกัวไถท่วนประตูงัว มันยังทิศอีสานนั่นนะครับผม หาฝนลิ่นล้น เข่งเข่งพื้นครับเมืองบนท่วมท่า ดงด้านเด้าครับเล้าเข่าห่วมดอยเด้เพิ่นบอก ปูปลาล้นหมูหมาเป็ดไก่แค่สวบทื่นกินเสียงบ่เหลือท่วมปีนั้น คำเว้านี่เด้อพวกท่านควรจำว่าซั่น รหัสแถนได้แบ่งฝนลิ้นย่อยนี่ฟังไว้ ขอพ่อท่านคันคากซอยดูแน่ท้อว่าซั่น บาดนี้ต่อแต่นั้นคันคากก็เลยแถมก่อนเด้ เป็นพญาสอนแก่แถนทั้งค่ายบาดนี้ เป็นคนแล้วคือคนมันจังแม่นเด้อจังสิละว่าซั่น คนแท้ๆเหนียวตุ้ยแม่นคนเด้ใส่ต้องแท้อย่าแกมแก่หินแห่ให้ต้องแท้ตมนั่นอย่ามี ยิ่งก็คือกันนั่น อย่าเป็นยิ่งหมุนแนวยิ่งมักง่ายเลยยิ่งแท้ๆแน่แล้วจังแม่นยิ่ง คนแทนนี่ครับยิ่งไส้ก็มากยิ่งซ้อมเบิ่งสิ่งยิ่งนั่นก็มากยิ่ง คู่กอมจริงยิ่งไส้ก็ปิ๊งสิ่งเด้อขั้นขากสิ่ง ลิงแล้วก็ห้ำคานิ่งเพิ่นว่า ฟังเอาถอน พญากรมอนความจริง เบิ่งไส้ยิ่งมากหลายก็เหลือยิ่ง คนแทนพร้อมคือกันก็หลายสิ่งไส้ยิ่งนั่นหาคู่เทียมสองบัดนี้สิเว้าสู่ฟังแล้วว่า เลือกคู่คล้องเพิงกันย่ำห่อนนะยิ่งไส้นี่หาดีก็หายากลำบากแท้แล่สิ่งเบิ่งเอาเด้อย่านแต่เจ้าพ่อของเก่าเขาตัว เขาหลอกล่อล่วงเล่นลายพางตัวให้ข้างกลางไพ่พันหน้าวาดต้องสลาดหูเฮียนไว้สู่อัน หน้าเสือแนวคนก็หลายซ้ำเพิ่นว่าลังคนก็ดำคำมั่มซ้ำเสือเศรษฐีบางคนดีอุทูรูปร่าง รูปห่างหายความรู้พันหลาย หาลังคนตีกายสีเศร้านะ นี่ก็ได้ศีลธรรมเล่าผัน เฮืองหุง หลังจังกลุ่มย่ามใหญ่ก็ย่างไว้ก็มีเพิ่นว่า อันนี้เรากำลังบอกลักษณะของคนนะที่จะแต่งการแต่งงานนะครับนะ อ้าวคลิปนี้เวลาบ่เบิดแล้วเว้ย เอาไว้ตอนต่อไปเด้อติดตามไปยังหลายอีกเด้คันคากสอนแถนห่วย วัง30ตอนมันที่จบบ่แล้วนี่ <laughs> มันหลาย ยังมีอีกมากมาย เอาละครับเดี๋ยวจังค่อยว่ากันอีกทีนึงเด้อ คลิปมือนี่มันเบิดเวลาผมนายศรีนามจันเพ็ญมีหยังติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม คุยส่วนโต 089 570 8640 089 570 8640 เบอร์ส่วนโตพ่อใหญ่น้ำเด้อ สนใจหนังสือมุ่นมั่งดั้งเดิมนะครับเล่มใหญ่ไม่ล่าสุดโทรคุยกับผมโดยตรงนะ ครับผมมื้อนี้ลาก่อนสำบายดี สวัสดีครับ